สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอังคารที่ 23 มกราคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้ลมหนาวกำลังค่อนข้างแรง ระลอกใหม่ ลงมาปกคลุมภาคอีสานและภาคตะวันออกแล้วค่ะ ทำให้ในช่วงแรกมีเมฆมาก ลมแรงแล้วก็มีฝนบางแห่ง ส่วนอุณหภูมิก็จะเริ่มลดลง 3-5 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนภาคอื่นๆก็จะเริ่มในค่ำคืนนี้ค่ะ และภาคใต้ฝน 60% มีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมแรงค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วค่ะ และจะแผ่ปกคลุมภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกในวันนี้ค่ะวันที่ 23 มกราคม ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า กับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-4 องศาเซลเซียส และในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนบน ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งสำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้นค่ะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ เรามาเช็คกันนะคะว่าวันนี้มีฝนตกอยู่ที่ภาคไหนจังหวัดไหนบ้างค่ะ ที่ภาคกลางในวันนี้นะคะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ในวันนี้ค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ค่ะ ในช่วงวันที่ 24 ถึงวันที่ 25 มกราคม มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ระลอกใหม่จะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนค่ะ ส่งผลให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ตอนบนค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่ในระยะแรก จากนั้นอุณหภูมิจะลดลงและมีลมแรงค่ะ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 2-5 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณตอนล่างของภาค ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ และในช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 31 มกราคม มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ ประกอบกับในช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 มกราคม คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ และตอนนี้นะคะประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง และทะเลอันดามัน ฉบับที่ 2 ค่ะ มีผลกระทบในช่วงวันที่ 24 ถึงวันที่ 27 มกราคม ในช่วงวันที่ 24 ถึงวันที่ 27 มกราคม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะ โดยบริเวณอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายค่ะจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย และขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทย และบริเวณทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย